นะถ้าข้อหนึ่งผ่านเนี่ยถือว่าสำเร็จภารกิจละ เพราะโยมจะได้ได้โสตาปัตติผลก่อนตาย โสตาโสตาเนี่ยคือการฟัง นะ ผู้ที่ได้ผลจากการฟังโยมฟังแล้วรู้เรื่องเข้าใจ แล้วก็ปล่อยวางได้ นะเข้าใจว่า ขันธ์ห้าเนี่ยไม่เที่ยง เข้าใจว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เที่ยงเป็นทุกข์คือแตกสลาย เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนจริง ความเข้าใจตรงนี้ เชื่อมั่นคง สิ่งเที่ยงไม่มีในโลก มีแต่ของไม่เที่ยงหมดเลย ทิฏฐิความเห็นตรงนี้ต้องมั่นคง โยมก้าวข้ามปุถุชนภูมิแหละ ทีนี้สิ่งนี้มันไม่ได้ ไม่ได้ได้มาด้วยวาจาคือพูดว่าอ่ะ สังโยชน์สามชั้นสิ้นหนึ่งชั้นสิ้นมันก็ไม่สิ้น ด้วยวาจาไม่ได้ด้วยกายไม่ได้แต่ได้ด้วยปัญญา พระเจ้าบอกต้องใช้ปัญญา ปัญญาคืออะไรก็คือการเข้าไปเห็นความจริงของการเกิดขึ้นและการดับไป ทุกข์เกิดมาเห็นไหม สุขเกิดมาเห็นไหม แล้วเวลามันดับไปเห็นไหม เนี่ย อันนี้สำคัญ ส่วนใหญ่เวลาดับไม่ค่อยเห็น เพราะเวลาดับแล้วมันจะไปจับอารมณ์ใหม่ เราก็ไปสนใจอารมณ์ใหม่อีก มันก็เลยไม่ได้มองไอ้ตัวที่ดับไป การดับคือการเห็นโทษ เห็นอาทีนวะ การไม่เห็นโทษเป็นเหตุให้ ปล่อยวางไม่ได้ เราก็เลยปล่อยวางไม่ได้ ส่วนใหญ่ สัตว์ก็จะเห็นแต่อัสสาทะ คือรสอร่อย นะอันนี้ก็คือปัญหา ดังนั้นพระเจ้าบอกว่าอริยบุคคลมีได้ก็เพราะ เข้ามาเห็นโทษ ใครเห็นโทษก็จะปล่อยวาง ถือผ้าผืนนี้อยู่ถ้าผ้าผืนนี้มีไฟลุก เราก็ทิ้ง เราเห็นโทษมัน ยังเป็นความเข้าใจผิดอยู่ ทีนี้ความเข้าใจถูกในศีลพรตคืออะไร ศีลของ ของอริยะคืออะไรก็คือ กลับมาที่ศีลห้า ข้อประพฤติกายวาจาที่ เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ ถูกต้องตรงทางเนี่ยคือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรา ต้องกลับมาที่ศีลอย่างนี้ ไม่ใช่ประพฤติทางกายไป กราบแผ่นดิน นะ ไหว้ดวงจันทร์ไหว้ดวงอาทิตย์ ก็มีหลากหลายพระเจ้าก็อธิบายเอาไว้ อันนั้นก็เป็นศีลพรต ตามแบบสมณพราหมณ์เราอื่น คิดว่า สิ่งนี้ดลบันดาลอะไรได้หรือเป็นมงคล พระองค์ก็บอกว่ามงคลจริงๆก็คือกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต อันเนี้ยเป็นความสะอาดทางกายสะอาดทางวาจาสะอาดทางใจ ดังนั้นถ้าคนละ เครื่องร้อยลัดได้สามข้อเขาก็เป็น โสตาปัตติผล โสดาบัน หรือโสตา ปัตติผล ได้ผลละ จากการที่ฟังมา